สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิป random นี้นะคะ ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ใครที่จะสื่อสารมาหาชาวธาตุไฟนะคะ ใน 24 ชั่วโมงต่อจากนี้เนาะ เดี๋ยวไปเริ่มดูกันเลยนะคะ ขอใช้เป็นตัว Cat Meme Tarot นะคะ มาดูซิ The Fool นะคะ พลังงานที่ขึ้นมา The Sun ค่ะ The Lover มันต้องบอกก่อนนะว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวม ฉันก็อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ไม่อยากให้เก็บไปคิดเยอะคิดมากนะคะ ก็อยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้เนาะ รู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่อาจจะมีการเดินทาง เป็นคนที่ทำอาชีพฟรีแลนซ์นะคะ แบบมีความเป็นอิสระในตัวตนในตัวเองของเขาเนาะ เหมือนไม่ได้มีใครจะมา force มาบังคับให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ได้นะคะ ลักษณะพลังงาน The Sun คือพลังงานของ Positive Energy เป็นพลังงานการ Success การประสบความสำเร็จในชีวิต พลังงานด้านบวกนะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะมีนิสัยที่แบบมีความเป็นเด็ก มีความขี้เล่น มีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ลักษณะมันมี The Lover ขึ้นมาโอกาสทางความรัก การที่จะปรากฏขึ้นในเรื่องราวของ โอกาส positive ที่มันเป็นแบบ passion ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้เข้ามาเขาดูมีเสน่ห์ ดูมี ออร่าทางความรักทางความรู้สึกนะคะ แล้วก็น่าจะเป็น พลังงาน ที่ตัวคุณเองก็รู้สึกว่ามี passion ด้วยเป็นโอกาสที่รู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะเปิดใจเปิดโอกาสนะคะ ชาวธาตุไฟคุณน่าจะได้เจอคนที่เขามีออร่าสดใสเปล่งประกาย อาจจะ success กับชีวิตมาใน step หนึ่งนะคะ เดินทางเยอะ เดินทางบ่อย ชีพจรลงเท้าแบบนี้ได้เนาะ เป็นลักษณะของพลังงานที่แบบขึ้นมาแล้วเรามองว่าเฮ้ยอยู่ในจุดของการที่คุณเองก็รู้สึกมี passion กับความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยมันว่าเขามีเสน่ห์แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีทางเลือกตัวเลือกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานคนคนนี้จะเป็นอย่างไรอีก แล้วก็วิธีการในการที่จะสื่อสารเข้ามาจะสื่อสารมายังไงนะคะ แล้วก็ประเด็น topic อะไรที่เขาจะสื่อสารมาหาคุณบ้างนะ มาดูกันเลย มีพลังงานที่เป็น Six of Pentacles นะคะ Nine of Wands นะคะ 9 ไม้เท้า 6 เหรียญ น่าจะมีการ sharing เรื่องราวอะไรบางอย่างกับชาวธาตุไฟนะ The Magician ขึ้นมานะคะ พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวของการ manifest การปรับตัวหรือมาในแง่มุมของ topic ที่คุณอยากจะ manifest ในชีวิตก็ได้ มันคิดว่าเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับการงานได้ อาจจะสื่อสารมาในเรื่องของการงาน หรือ take action มาในรูปแบบที่เกี่ยวกับหน้าที่ความรับผิดชอบในชีวิตของคุณนะคะ เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องในประเด็นนั้น แล้วก็มีเรื่องของการมองการส่องคุณอยู่แล้วผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ จะเป็นช่องทางไหนก็ได้ที่คุณมีการอัปเดตเป็นประจำเนาะ และจะได้มีการ sharing ข้อมูลกันนะคะ คนคนนี้น่าจะมีการพูดคุยหรือว่า sharing แบ่งปันอะไรบางอย่างเนาะ อัปเดตซึ่งกันและกัน และในประเด็นอะไรอีก The Tower อาจจะมีอะไรที่มันรู้สึกว่าเหนือความคาดหมาย ปุบปับฉับพลันนะคะ เซอร์ไพรส์ความรู้สึกเกิดขึ้นเร็วกว่าที่เรา plan หรือว่าเกิดขึ้นเร็วกว่าที่เราคิดเอาไว้เนาะ มีเรียกว่ามันมีเรื่องราวเซอร์ไพรส์หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นแต่สื่อสารเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันแบบมันว้าวอย่างนี้ก็ได้นะคะ พลังงาน King of Wands ราชาถือไม้เท้าเป็นพลังงานในรูปแบบของการมี passion เหมือนกันมันรู้สึกว่า Queen of Wands กับ King of Wands ขึ้นมาคืออาจจะเป็นสายทุ่มเทสายทำงานหนักกันทั้งคู่ มี passion ในเรื่องของการงานกันทั้งคู่นะคะ แบบอยากที่จะ success อยากที่จะสำเร็จกับในสิ่งที่มุ่งหวังกับในสิ่งที่ตั้งใจ planning ไว้อะไรยังไงเนาะ มีพลังงานตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็คิดว่ามันจะมีโอกาสต่อยอดต่อเนื่องไปได้ใน step ต่อจากนี้นะคะ เรามาดูพลังงานเพิ่มเติมกันว่า แนวโน้มในสถานการณ์ความรักของคนคนนี้ที่เขาจะสื่อสารมาหาชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนี่ยจะเป็นยังไง แนวโน้มในการติดต่อสื่อสารมานะคะโอ้ไพ่ขึ้น The Sun มาเลย The Sun มาสองสำรับแล้วนะ The Devil ค่ะ คิดว่ามีแรงดึงดูดแน่เลย อาจจะรู้สึกว่ามีเสน่ห์ดูน่าค้นหา มีโอกาสที่จะเปิดใจ เปิดโอกาสในการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ The Sun ขึ้นมา เป็นพลังงานบวก เป็นพลังงาน positive energy Temperance มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น มีการปรับตัวในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ แนวโน้มเนี่ยจะมีการปรับตัวกันเกิดขึ้นและแนวโน้มของความสัมพันธ์เป็นไปใน way ที่ดีนะคะ Page of Swords การส่อง การประเมิน วิเคราะห์สถานการณ์เนาะ คิดว่ามันมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะอย่าง The Devil ที่ขึ้นมานะคะทำให้เรารู้สึกว่าบางทีมันอาจจะมีปัจจัยภายนอกที่เป็นสิ่งเร้าภายนอกที่เข้ามาเรารบกวน แต่เรารู้สึกว่ามันจะมีการเริ่มต้นที่ดีเป็นพลังงานด้านบวก แล้วก็ถ้าได้เริ่มต้นนะคะ มันจะมีทิศทางที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น ขอดูคำแนะนำจากไพ่หน่อย คำแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ใช้เป็นสำรับนี้นะ 6ถ้วยขึ้นมานะคะ 8ถ้วย Knight of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญ แล้วก็8ไม้เท้าเนาะ ตาม topic เลย เร็วๆนี้นะคะ จะมีการสื่อสารมาของเขาคนนี้นะคะ เป็นพลังงานเป็นสาย support นะ อยากให้เรียนรู้ learning กันไปใน way ของการ support ซึ่งกันและกันเนาะ แล้วก็ถ้าสถานการณ์ไหนที่มัน toxic สถานการณ์ไหนที่มันไม่โอเคเนาะ ก็สามารถที่จะเลือกเดินออกมาจากตรงนั้นได้ move on ไปข้างหน้าเลย แล้วก็มันรู้สึกว่ามันจะมี memory มีความทรงจำดีๆที่เกิดขึ้น ก็อยากให้อยู่ในโหมดของความน่ารัก ความเอาใจใส่ ความเอ็นดูซึ่งกันและกันนะคะ ประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมเนาะ ฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย